ธิดาลาวเอ้ย กินข้าวอิ่มหาเที่ยท่านมาติศิษย์พี่ ไปค้างอยู่ไสน้อศิษย์พี่นี่น้อ ขับรถมาก็สิจามเท่าใดบุแล้วเคเพชรอันนั้น จามอยู่ปิ้วๆ ล่ะแม่นบ่ธิดา
แม่นค่ะ
เป็นหยังคือสิคิดฮอดศิษย์พี่หลายแท้
บ่ ย้านบ่มีคนพาหนูเข้าห้องน้ำนี่ละ
โอ้ย ก็ชวนกับพี่ปาดเด้
โอ้ย หนูก็อาบแล้วก่อนพี่ปาดดีๆ
อาบแล้วก็บ่กล้าออกมานอกบัดนี้
บ่ ในห้องน้ำก็มีอันเขตตาบูบ่ะ
อาบน้ำก็บ่กล้าออกมานอก ถ่าเอื้อยอยู่ทางนอกก็บ่กล้า ก็ต้องขังเจ้าของในห้องน้ำ ถ่าเอื้อย
บัดนี้ในห้องน้ำก็มีทั้งอันแมงลิ้นหมา เขียดตาโบ หอยทากอีก
โอ้ย พี่น้องเคยได้ยินบ่ คนย้านแมงลิ้นหมา ย้านเขียดตะปาด มันสิมีเขียดตะปาดตัวหนึ่งค่ะ มักอยู่ในห้องน้ำ ก็อยู่เพราะมันเด้ มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้ธิดาเด้ล่ะ
มือมันเหนียว มือมันเกาะแน่น มันเหนียวอีก
เอาแล้วมันบ่ได้จับเจ้าแหม
มันสิกำลังสิมาจับหนูล่ะ มันนี่ มันไปเกาะอยู่บานประตูเลย หนูก็บ่กล้าเปิดออก
<laughs>
ไปเกาะอยู่ในบานเลย
ที่ย้านนี่คือบ่กล้าเปิดประตูออกมา เพราะมันเกาะบานประตูไว้
แม่นค่ะ
โอ้ย
หนูก็ฮ้องหายายรุ่นก็บ่ได้ยิน
<laughs> โอ้ บ่ได้แท้คนย้าน ย้านประตูคั่นนะ <laughs> ย้านประตู บ่กล้าเปิดประตู
คือสิเป็นคนศรีสะเกษนำพี่ไอ้เดี๋ยวนี้
เจ้ วางในศรีสะเกษนี่ ไปหยังกับพี่ไอ้ว่าไปไสก่อน
ไปอะไรนะคะ
อย่าเท อย่าเทลูก เสียดายน้ำยา เออ เทลงได้ ล้างอันกะละมังกับหนูอั่น
อะไรนะคะ
ไปอำเภอติ ไปที่ว่าการ
ไปที่ว่าการ
ไปหยังอ่ะ ไปกินน้ำแดง
น้องกินน้ำแดงอยู่อัน อยู่ศาลากลางนี่ <laughs> พี่ไอ้เว้า
เออ พี่ไอ้เว้าศรีสะเกษ เว้าภาษาศรีสะเกษพี่ไอ้ก็ได้
เมื่อยอกเมื่อยใจ
เป็นหยังยังเมื่อยอ่ะ เขาอันอีหยังพี่ไอ้ว่าจั่งใดก่อน ย้อนหยังยังเมื่อยอกเมื่อยใจก่อน
ข้อยนี่เมื่อยอกเมื่อยใจนำสองเฒ่านี่ แต่ละมื้อมันผิดแต่กัน
อ๋อ มีแต่ผิดแต่กัน อ๋อ กะละมังนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ลูก น้ำยามันเยอะ ผิดแต่กันคือว่า
แต่ละมื้อผิดแต่กัน
ล้างให้มันแล้ว เออ เก็บไว้ โดนพี่นะ จะโดนพี่
ตกตัวเนาะ บาด
ผิดแต่กันว่าติ นี่แหละค่ะ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่า คันแม่นลิงน้อยกับหมู่ลูกหมู่หลานบ่อยู่ อีหล่าเอาไปไว้ทางในลูก ไปไว้ทางในตัวนั้น เดี๋ยวถืกหมอกกะดำอีกเด้ สิเงียบเงียบค่ะบัดนี้ คันมื้อใดลูกหลานบ่อยู่ก็มิดอีหลี แต่ยายกับตาอยู่กับพี่มังกรก็ไปโรงเรียนจั่งซี้ ยามมื้อแลงเลิกมาพี่มังกรก็เมื่อยซะบัดนี้ สิเล่นได้คราวเดียวก็สินอนหลับ เพราะว่าเพิ่นไปแล่นไปซ้อมมาค่ะ ก็สิเมื่อยสิล้าจั่งซี้แหมค่ะ ก็สิหลับไว
ไปไส
ไล่กวนเมลอนแล้ว ธิดากวนเมลอนแล้ว น้อยมันก็ด่าดอก แกล้งมัน
ลงมาแม่ ควายกินข้าวเด้ ลงมา
อันธพาลคักบ่ ไปกวนฮอนนกบัดทีนี้ ลิงน้อยกวนฮอนนก เอ้า กินข้าวกับหยังว่าหั่น
กินข้าวกับ
ปิ้งหยัง
ปิ้ง บ่มีปิ้ง
อบ อบเด้อ อบ บ่ได้
อบปลา ข้าวกับอบปลา
ทอดหยัง
ทอดเกี๊ยว
กับหยังอีก
อบลูกชิ้น
กับหยังอีก กับหยัง
ทอดกะปู
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
เออ
ส่ำนี้ล่ะแนวกิน
แซ่บคักบัดนี้
แซ่บคัก บ่อึดแต่แนวกิน อยากกินหยังก็ได้กิน
เออ
แต่ถ้าเฮาบ่ไปหามันก็บ่ได้กิน
<laughs>
เอ้ย
ผู้ใดเอาปูมาแต่ไส เอาปูมาแต่ไส
แต่วังหาขุด
บ่แม่น ปูที่ทอดว่าหั่นแหม
อเมริกา
ไม่ใช่
เอาปู
ผู้ใดก่อน
ลุงสั้นซื้อมาฝาก
ลุงสั้นซื้อมาฝาก ลุงสั้นจากไส ค่ายใด ช่องใด ช่องใด
ช่องพี่น้องไทยอีสานกับพี่น้องไทยลาว
แต่แนวกินพี่ๆ น้องๆ ฝากมาให้กินค่ะ ลุงชันเพิ่นก็สิฝากปูมาให้ทอด
ยายแหลม อีตอนซ่า
เอายายแหลมเป็นยังไงยายแหลม
ยายนี่จะบอกท่าเต้นนะคะ เอาจากพี่ลำไยมา
เอาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ตอนซ่า